งั้น
อ่ะมา
ผมฮิวออฟออฟฮิวคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สฮิวผมโอเค
Here to help.
<laughs>
You called?
เออมันมันเหมือนมันต่อต่อปีกยากขึ้นนะครับแบบให้มัน ปรับเพดานยากขึ้น
เอออย่างนี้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  อย่างนี้เออเป็นเป็นสามเหลี่ยม
<laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย
บินแบบแปรขบวนไง
เอ้ยเจอห้องพอดี
โอ้ยยังกำลังเล่นอยู่เลย
<laughs> เฮ้ยเขา
แบบเหมือนนี่ไงที่เขาแบบที่เขาสกายไดฟ์แบบฟรีฟอลอ่ะ
โดดร่มอะนะสกาย
เออโดดร่มแล้วก็แบบแปร
ค่อยๆแบบว่า super jump ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ
แปรขบวน เออมันต้องอย่างนั้นแหละถ้ามีฟาร่าหรือใครใครสักคนหนึ่งก็คือแบบมันก็จะ easy เลยใครสักคนเปิด ulti ขึ้นไปนำขึ้นไปก่อนอะ
ไปนั่มไปนั่ม
โห พาผมไปนั่ม โอ้ยแต่ปรับซะเมอร์ซี่เล่นยากเลย
ใคร
บอกอุตส่าห์ซื้อ skin มา
เออ ว่าแต่คนที่เขาไปแบบไป
ไม่
ไปงอแงในช่องตาเอกอะที่แบบว่าตอนหลังมาแบบมาทำเป็นเสียงอ่อนน้อมอะก็คือแบบว่า
อ๋อแบบว่าค่ะอะไรอย่างเงี้ยขอโทษ
โดน โดนตาเอกฟ้องเหรอ
ใช่ใช่ เขากำลัง
อืม
สมควรนะ
รวบรวมหลักฐานก็ เขาแคปแชทเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังส่งเรื่อง
สมควร
เขาก็เลยมา
If we can
โดน
ประกาศ
make it here, we can make it anywhere.
ตอนนั้น แล้วคราวนี้คือไอ้ไอ้คนนั้นก็คือแบบออกมาขอโทษแล้วก็พูดแบบ
ดีเลยอ่ะ
แบบ
พูดแล้วแบบ
คำหยาบเลยนะ
มีตังมี ตังจ่ายค่า
If you ever need help, just fly to me, Ninja.
อินเทอร์เน็ตอะ ก็นั่นแหละ แต่ดันไม่มีตังคิดว่า
Ah, my
เพราะคนคนเขาก็
เออ
hero.
ออกมาช่วยบอก
อะไรไม่ควรทำ
ว่า
You're like a knight in flying armor.
อย่าคิดนะเป็นแอคหลุมมาตามไม่ได้ไง ไอ พี address มันตามได้
That's what I'm going for.
ว่าคุณ
หยุด
login เข้า account ที่
อืมครับ
ตอนแรกมันเงียบเพราะไม่มีคนออกมาเป็นแนวแบบว่าความจริงเขาจับมึงได้นะไม่ใช่ว่ามึงทำไปแอคหลุมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เรียบร้อยออกมาขอโทษเลยจ้า
คือทางเดียวที่เขาจะจับมึงไม่ได้คือมึงต้องอยู่ในประเทศที่กฎหมายไม่รองรับอ่ะ ที่กฎไม่มีกฎหมาย
อืม
เออ
ส่งตัวข้ามประเทศอ่ะแต่ก็คือถ้ามึงกลับมาไทยก็โดนอยู่ดีอ่ะ
ทำไมอันนี้มันแรงจัง ไอ้โค
โอลิซ่ามันมัน timing มันดี โอเคมันมันปาหอกแล้วปาหอกแล้ว
อาร์ตกลางโลกให้หน่อยกลางโลกให้หน่อย โอลิซ่าจะฆ่าเราให้ได้เลย โอ้
โอลิซ่าโอลิซ่ามันมันบ้าเกินไปแล้วเอาต้องเอามัน
มันจะฆ่าเราจริงๆโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณครับ
เออ
โอ้โหมันจะฆ่าผมแบบมองตาก็รู้เลยว่ามันจะฆ่าผม
โอเคตาเราตาเราฆ่าเพื่อนมันบ้าง
เฮ้ยเราฆ่าตามหน้าที่แต่โอลิซ่ามัน
มีแค่เราสามคนมีแค่เราสามคน
Heroes never die.
ไอ้โคตรโลมากเลยโอ้ยไม่โลแล้ว
โอ้ยผมลงผมลงผมมี shatter นะผมมี shatter
โอเค โอลิซ่าเอาอีกแล้วเหรอนี่นี่มึงมึงกูฆ่ามึงกูฆ่ามึงมั่ง
คือเราสไนเราตายตลอดเลย
อืมครับเหมือนไม่มีมันอยู่ในทีม โอ้โห อาร์ต โอลิซาเอ้ยเอ็กโคเข้ามา ไม่นะแดก แดกหลังมือกูหน่อย อาร์ตกลางโลกให้เฮียหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วมึงจะฆ่ากู
เฮ้ยเอ็กโคเอ็กโค
เอโคเอโคโลเลยเอโคโลเอโคโล
อุ้ยเอ็กโค
โอ้โห
มึงมึงมึงโดน
ไปสไนกับลิง damage ดู damage ก่อน
โอ้โห ลิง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 
สามคนจริงๆเนี่ยนะ
สามคนอีกแล้ว อาร์ตโอลิซ่ามา
แล้วคราวนี้คือ
มี ulti มี ulti มี ulti
อีวะเนี่ยกูเล่นเมอร์ซี่ยิง damage เยอะกว่าอีก
อุ้ย
Adaptive circuits engaged.
อุ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยช่วยไม่ทัน
ต่อนะลิงเราไม่กดจีเลย
<laughs>
damage เก้าร้อยเก้า
อุ้ย โอ้ยตายอุ้ยขอบคุณครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เราไม่เล่นฮิวด้วย
ไม่ โอ้โหลิง damage ต่ำ
ผมมี shatter นะ
เตี้ยเลี่ยดิน โอ้โหอาร์ตโดนมังกร โอ้เราช่วยไม่ทัน
โซฮันโซ
ขอกะวิถีระเบิดแป๊บ
โอ้ยแล้วดูมึงเลือกไว้แต่ละตัว
อืม เฮ้ยโอ้โหแล้วดูมีคนเข้ามา
มันมัน
ขอบคุณมาก ย่อแม่งสัตว์
สวย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้พี่ใจเย็น เย
เฮ้ยโทษโทษโทษกูย่อ่ไปแล้ว
อ่ะย่อเราก็ย่อไปแล้วเหมือนกัน เล่นกันสามคนจริงๆ
คืออาการหนักอะ
จริงครับ
จริง
หนักทั้ง
เขา
แล้ว
ฝั่ง
เขาจะมา
ทำให้เรา
เรา
ดูปะ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
เขาเขาจะมาดูปะ
ลองกดชวน
กดชวนไม่ได้อ่ะใช้คอมมานด์ชวนไม่ได้ด้วยอะอะไรวะ
เฮ้ย แปลกจัง
เอ็โคมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่เอ้ยรอดนี่ช่วยชีวิต
โอ้ย
เมอร์ซี่ก็เลี้ยแต่เอ็กโคไปอะ
โคโคตร low เอโคโคตร low โดนไฟสไตล์ผมไป
จริงครับ
ดันรถนะ
ดันอยู่
โซเจนโซเจนโซเจน
ได้ครับ
เฮ้ยผมโซเยินผมโซเยินโอเคเข้าพอยแล้ว
โอเจนซ้าย โอ้โห มันต่อสายพอดีอุ้ยมันจะระเบิดมันมันได้ระเบิดแล้วนะครับ
มาไล่เรา
ผมโคตรโล โอ้โดนสตัน
โอ้ ผมหาทางหนีแป๊บวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้
เฮ้ยทำไมเสียงระเบิดมาช้าจัง เข้าบ้านแป๊บ โอ้โห อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ ผมไม่น่ารีบเข้าจะได้ฟาร์มอันติได้
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยมันมันย่อผมเจอเจอมันย่อผมมันเอาคืน
ไม่แปลกอาร์ตเรา
จะจะโลจะโล
เราย่อมันกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูมั่ง
ก็เราย่อเขาเหมือนกัน
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
now โอ้ย พอดีดีว่าร่างเนี้ยมันย่อไม่ได้
โอ้ยช่วยระวังตัวกันหน่อยได้ไหม
อุ้ยหลับสวยครับ เอ็กโคจะตายอยู่แล้วโอ้
รอด
เมอร์ซี่ก็โล
เมอร์ซี่จะชุบโอลิซ่าแน่ๆ
ออกมา
ไม่ไม่ไม่
ขอบคุณครับ
ออกมาออกมา
ไม่ไม่
อาถอยมาได้ปะ
กำลังถอยกำลังถอยกำลังถอย
ไอลิงเราถอยเหอะ โอ้โหอะไรวะนั่น
เนี่ย
แม่งโง่เกินอ่ะ บอกเลยว่าเล่นอย่างนี้ควายมากๆเลย หุยหลับอืม
โอ้ย
ดูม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 
ดุมตาย
ตีชับก็ยิงมาตีชับก็ยิงเราเออ
หุย
โอ้ยผมโลผมโลผมโล
เอวายหิว <laughs>
โอ้โห จีจีดีกว่า
เราย่อแต่พิมพ์ จี จี ไงเอาดิ
เราก็ย่อ แล้วเราก็พิมพ์ จี จี ตอนนี้โคตร combo อะครับแบบ big combo บุ้ม
เพื่อนอาการหนักมาก โคตรหนัก
จริงครับเล่นสกำหมัดเลยอ่ะ
มีคนขายตรงไม่ทันวะ
มีคน จี จี อ่ะ เราจะชวนเจยังไงอ่ะ
ลองดูสิ
ลองชวนดิ กดได้ปะ
เออเขาเรียกมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ฉากมันจ้าจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มีคนเป็นผู้ชมได้เลยจัดไป
เป็นดีว่าเหมือนเดิม อ๋อได้เลยครับ เรามีผู้ชมกิตติมศักดิ์ด้วย
เลยเขามี downline ป่าวว่าเขาแบบเขาเขามีผู้ชม downline ด้วยป่ะแบบเมื่อกี้เหมือนมีคนขายตรงไม่ทัน
<laughs>
เดี๋ยวนี้ล็อกแล้วเหรอไม่ให้เห็นว่าเลือกอะไร
ไม่ใช่ล็อกแล้วฮะ
ครับ ลอง
ก็ดีครับมันทำให้ได้ปะทะกันก่อนหนึ่งทีแบบว่า
เราโดนหนูป่วนหลัง
โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปช่วยนะ
อืม หุยแรง
เฮ้ยดีว่าอย่างเยินดีว่าอย่างเยิน
จริง
ปัชชันโลปัชชันโล
แฟชั่นบึ้มละ
เปอร์เราก็ระเบิดไปแล้ว
โอ้ยกระโลกกระแทกหน้า
ปั๊ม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 ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ป้อมพัง
ต้น
เอ๊ะ
ต้นต้นรถเป็นไร ทำไมไม่ใช้ไกลเดียว
เสียสัตว์ไอ้โว้ย
<laughs> อุ้ยผมเจอไรฮาร์ด
โอ้ยโอ้ย
ไรโลมากขอชนหน่อย
ลายโลแต่ถ้าเล่นเกนชินเก็บเวลต้องตีเลไลน์นะครับ
มันหลับ
เออใช่จริงถูกต้อง
แอมมอนมีตัวตนด้วยเหรอหายไปแล้วไม่มีแล้ว
เรารอนาย
อะไรวะ
รวบแล้วระเบิดดีกว่าถ้าเขาเล่นทรงเนี้ย
ยังไม่มี ยังไม่มีอติเลย คนใจร้อนแล้วหนึ่ง
ใครไปป่วนตรงนั้นคลิปเปอร์นี่ว่าไปช่วย
ผมไม่เคลือบนี่ตายแล้วเมื่อกี้
โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มัน อุ้ยอือหือ
ไปฮาร์ดเลยฮาร์ดไปฮาร์ดไปฮาร์ด
ไม่ต้องห่วงผมมีเคลือบเก็บไว้ให้คุณเฟิร์สเลย
อุ้ย ผมนี่ก็
เพราะว่าผมมีประกันประกัน
เดิน
ผมเกือบชนมันไปหาคุณเฟิร์สแล้ว
ชีวิตให้คุณเฟิร์ส
<laughs>
ไม่สนใจใด
มันแบบแหวกทุกอย่าง
ๆมาแล้ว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 
อุ้ยมีลูกมีรวบเปล่า
เอาเอากดเลยครับ ยังยังยังใกล้ได้ใกล้ได้เฉย
ถ้าจะรวบบอก
โอเคมีแล้วมีแล้ว จะรวบแล้วจะรวบแล้ว
ในฮาร์ดอยู่กับเราฮาร์ดอยู่กับเรา
ตาย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยใช้ใช้ไปเถอะอันเตีย <laughs> สะสมไว้
อันตีบูดว่ะ
ฮาร์ดแม่ง
<laughs> บูดคู่
Score one
นี่ ไลฮาร์ดเขาจะเอาคุณเฟิร์สให้ได้เลยอะคือแบบผมต้องเก็บเคลือบไว้ให้ไม่งั้นไม่งั้นคุณเฟิร์สมีโอกาสตุยเย่สูงมาก
ใช่ใช่ใช่
คือมันเดินดุ่มออกมาเลยอะ
I never asked my father his opinion of me.
<laughs>
คือคุณเฟิร์สตอน แรกมันจะ pin ดีว่าได้แล้วมัน
Now he is beyond my reach.
pin ดีว่าเสร็จปุ๊บมันปล่อยแล้วมันเดินไปไล่คุณเฟิร์สต่อ
ใช่ใช่ใช่
ทิ้งเพื่อนข้างหลังอยู่คือเขาทิ้งเพื่อนข้างหลังเขาอะอยู่กับแท้งเราสองตัว
ไม่เฮียว่าเฮียว่ามันเข้าใจว่าพินไม่ติดเว้ยคือเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะมันพินไม่ติดแต่เฮียบินไปหาเออดีแล้วที่
แหละนั่นแหละ เออ แต่มันกดไปแล้วไงมันหยุดไปแล้ว
โดนเรา ไม่งั้นนะ
เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด
หยุดเถิดอานนท์
หยุดเถอะนะ
ดูก่อนอานนท์
ไลฮาร์ดนายทำหุ่นเราสีถลอก
อาอานนท์นี่อะไรไม่ไม่ใช่พระอานนท์นะอานนท์นี่คือ anonymous แล้วแบบแบบที่แปลว่าใครก็ไม่รู้อะแบบไร้ตัวตน
<laughs> เอางั้นเลยอุ๊ยจัง
เข้าพอยนะเข้าพอยเลยเข้าพอยได้เข้าพอยเลย
เฮ้ยไม่รู้เป็นไรเมาส์ลื่นกว่าปกติแบบ
โอ้โหเจ็บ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 เติมเติมเติม
เอาละเมาส์เราเหมือนแบบว่าไปวางทับบนเศษพลาสติกอะเศษพลาสติกโมเดลอะแล้วมันก็เลยลื่น
ให้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ผมเอาออกก่อนเขี่ยเมาส์แป๊บ <laughs> ค่อยชั่วหน่อย
ไม่วางบน runner ไปเลยล่ะ
ใช่มันเหมือนแบบว่าเศษไอ้พวกที่แบบที่ขัดขัดแกะๆมันไปวางทับ
ดื้อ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 นี่นี่นี่ซาเลียซาเลีย
เฮ้ยเอาซาเลียมาเหรอโอ้โหช่วยไม่ทัน
ม่วงม่วง ม่วงม่วง
ซาเลียเจ็บซาเลียเจ็บ
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน
ตอนนี้โรด
กันพันกันพันกันเออ
ได้ครับอือหือ
ละลายเออเอเขาน่าจะ
เฮ้ย คุณเฟิร์สไม่ซาเลียมันไม่หันมาหาผมเลยหุย
เออ ยายต้องรอดยายต้องรอด
อุ้ย
เฮ้ยสวยสวย
โดนโดนล่อซื้ออือโอ้โหอะไรไม่รู้ยิงสวนมาครับ
แล้วโลจังแล้วโล
อาร์ตให้เป็นเบบี้ดีว่านะอุ้ยสวัสดีครับ
ผมติดแถบอ่าสวัสดีครับ
ไม่นะ
เอ่อ
เฮ้ยเราได้ยินเสียง เป็นหก
ให้
หกกระจังแล้วแต่ผมเอาพอยต์ก่อน
หลบแป๊บ
โล
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหยโอ้โหย
อ้าวโทษที
เจ็ดหกใจลอยอ่ะ
เจ็ดหกโดนไปแล้ว
ตาย
เป็นม่วง
ผมขอหลบแป๊บ
คุยโดนม่วงโดนม่วง
เตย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 
<laughs> ไม่
เตย เตย
ไม่
ไปให้กลับไปให้กลับ skin สวย
เตยโลเตยโล
skin แพง skin แพงต้องลุม
เฮ้ยจังจังไรบนหลัง
กินในมือพี่
อุ้ยจังอยู่บน
บนหลัง
ต้นต้นต้นอยู่ข้างบนต้นอยู่
โอ้ย
เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้กับกูอ่า
เฮ้ยมันมันโลมากมันโลมาก
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอิตาเลีย
โอ้โหโดนบีม
ผมหาต้นไม่เจอ ริปเปอร์
เล่นอยู่แล้ว จูอยู่จูอยู่
จุกอยู่
จูๆนะ
โอ้โหนิดเดียว
เดียววิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาต้องเจอแบบว่าส่งพัสดุส่งจดหมาย
คือซาเลียเขามากับฮิวอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ
ครับ
มาเอาเราอ่ะ
เอาให้ได้อะ
ไม่ใช่มัน
มันก็ได้ติดแล้วนะ
มัน กับจังแรดอ่ะ
อุ้ยชิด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 
เฮ้ย
ไอ้ยติดแท็บชิป
กินทันกินทัน
หายแล้ว
อาร์ต
ต้นกระเตย
อ้าขอเติมน้ำมันเต็มถัง
รอดไหมรอดไหมรอดไหม
ครับ รอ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 
อุ้ยเจ็บอาร์ตช่วยช่วย ช่วยเราได้ป่ะอุ้ยขอบคุณครับ โอ้ผมน่าจะต้องไม่ฝืน ซาเลียมันคนละคนกัน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บขอบคุณครับ
โอ้เลยจบ
ผลักเตยเข้าไปผลักเตยเข้าไป
หวง <laughs>
เข้าไปโดนบอมไอ้โดนขี้หนู
โคตรเจ็บ
เจ็บ
รีโหลด
เจ็บแน่นะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงไม่โดน
ไม่เข้าแล้ว
โอ้ยแต่ผมโดนแท็บ
ไม่เข้าแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ย
ตุเย่วัตนาเบ้เอ้ย
อีอีซาเลียมันคืออีไลฮาร์ดไอซาเลียมันคืออะไร
จังแรปหลับ อ๋อ มีหน้ามันถึงได้ไล่คุณเฟิร์สซะแบบ เฮ้ย
แล้วเราจู๊เป็นหนังแขกเลยอะ
โอ้ ไอเขาสุดยอดไปเลยฮะคิวหนึ่งตายแปด
นี่ไงนี่ไงซ
อืมบึ้มช่วยมาช่วยทันนะ โอ้
เนี่ยมันมากับไมล่ามาฮิวให้มันเพื่อมาเอาเราอะ
ครับ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
แต่ว่ามันน่าจะมีดีว่าที่แบบชี้ดูข้างบนอะ <laughs> แล้วก็หุ่นหล่นหล่นลงมาอะไรเงี้ยไฮไลท์ชี้หุ่นขึ้นข้างบน
แบบเทนโดโซจิเหรอ
ใช่ใช่ โคตรหิว
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
คุณย่าเคยบอกไว้ว่า เออ
Need someone to tuck you in? Mother knows best. Learn from the pain.